สวัสดีค่ะ สมาชิกที่อยู่ในช่องฮิโร่แมวน้อยสุดน่ารักทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามช่องฮิโร่แมวน้อยสุดน่ารักนะคะ แต่สำหรับใครที่เห็นช่องหนูแล้วยังไม่ได้ติดตาม ก็กดปุ่มติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะแค่มีสาระน่ารู้มาฝากทุกคนเหมือนเช่นทุกวัน แต่ก่อนที่จะไปฟังว่าเป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับอะไร ขอให้ทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องฮิโร่แมวน้อยสุดน่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ วิธีเลือกอะโวคาโดอร่อยพร้อมทาน ไม่ดิบหรือเน่าจนกินไม่ได้อะโวคาโด จุลภาคผลไม้สุดฮิตที่มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะนำไปทำสลัด ทำซูชิ หรือทานคู่กับอาหารอื่นๆ แต่จะอร่อยถูกใจก็ต่อเมื่อเราเลือกอะโวคาโดที่สุกกำลังดี ไม่แข็งเกินไป หรือสุกเกินจนเละ การเลือกอะโวคาโดให้ได้ลูกที่พร้อมทาน อาจดูเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ วันนี้เราจะมาไขปริศนา และเผยเคล็ดลับในการเลือกอะโวคาโดให้ถูกใจ เพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินกับรสชาติที่หอมมันของอะโวคาโดอย่างเต็มที่วิธีเลือกอะโวคาโดอร่อยพร้อมทาน จุลภาคหนึ่งคือสีเขียว เปลือกสีเขียวสด ความหมาย จุลภาคอะโวคาโดยังดิบอยู่ค่ะ ควรรออีกสัก สองถึงสาม วัน โดยวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง ผลไม้จะสุกกำลังดี พร้อมรับประทาน สอง คือสีเหลือง เปลือกสีเขียวเข้ม จุลภาคความหมาย จุลภาคอะโวคาโดสุกเต็มที่แล้วค่ะ พร้อมทานได้ทันที ลองบีบผลเบาๆ ถ้ารู้สึกนิ่ม แสดงว่าเนื้อข้างในสุกนิ่มพร้อมทานแล้ว สาม คือสีน้ำตาล เปลือกสีเขียวอมน้ำตาล จุลภาคความหมาย จุลภาคอะโวคาโดสุกงอม สีเนื้ออาจเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ยังทานได้ค่ะ สามารถนำไปทานสดๆ หรือใช้ทำอาหารได้เลยผลข้างเคียงของอะโวคาโดที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ จุลภาคอะโวคาโดกินเวลาไหนดีต่อร่างกายมากที่สุด ก่อนนอนกินได้ไหม